ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ เช้าของเบลก็ประมาณ 10โมง9โมงนั่นแหละทุกคนค่ะ เพราะว่าเบลส่งพี่อดินไปโรงเรียนแล้วก็นั่งกินกาแฟนิดหน่อยแล้วก็ป้อนข้าวป้อนยาน้องอนาเนาะน้องอนาเมื่อวานที่เบลเล่าให้ฟังว่าน้องรู้สึกว่าจะท้องอืดเบลก็ให้กินยาธาตุน้ำขาวเนาะทุกคน แล้วทีเนี้ยมันตัวแบบรุมๆเลยวัดไข้วัดอะไรก็ไม่ได้ไข้สูงมากหรอกทุกคนแต่เบลก็ให้กินยา ซาร่าไปนะคะ แบบว่าตั้งแต่ ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนถ้าเป็นเด็กปกติอะเราเบลเลี้ยงลูกเนาะก็จะสังเกตได้เลยเวลาที่แบบว่าเขาสบายดีเนี่ยเขาจะนอนยาวถึงเช้านอกจากไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะหลับต่อจะไม่มีเสียงอู้อี้อู้อี้อยู่ในคอหรือจะตื่นขึ้นมากลางดึก สังเกตได้เลยถ้าแบบว่ารู้สึกไม่สบายตัวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะตื่นอยู่นั่นแหละเรียกเราอยู่ทั้งคืนนะคะ เมื่อคืนเนี้ยตอนเที่ยงคืนก็แบบอู้แบบนอนไม่ได้ดิ้นไปดิ้นมาไม่รู้ไม่สบายท้องหรือเป็นอะไรนะคะ แต่เข้าห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วนะแล้วก็มีเมื่อเช้าเนี่ยกินนมเข้าไปเนาะทุกคนแล้วแบบว่าน้องก็อ้วกออกเบลก็เลยให้หยุดกินก่อนเนาะแล้วทีนี้ก็ให้ยา แก้ท้องอืดไป แล้วก็ที่มันจะมียาแก้อ้วก แล้วก็จะมี ยาซาร่าด้วยนะคะเบลก็ให้กินเนาะ แล้วก็เป็นยาที่แบบว่า ยาที่โรงพยาบาลเขาเอาให้มานั่นแหละทุกคนคะเบลก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มันก็กินได้อยู่เนาะบางอันบางอย่างมันกินไม่ได้แล้วเราไม่กล้าให้ก็ ไม่ได้ให้กินนะคะเบลก็เลยให้กินแค่เล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนค่ะตามที่ว่าเรามีประสบการณ์เนาะรู้สึกว่าพอสายๆมาน้องก็เริ่มมีอาการดีขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะก็ได้ให้กินยาอยู่ต่อเนื่องแล้วก็ให้พักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะเบลก็ไปเก็บผลไม้หลังบ้านของเรามาก็เป็นลูกเซียนท้อนเลยเบลจัดโปรโมชั่นไปเมื่อวานนี้ก็เป็น 1 กิโล100 บาทส่งฟรีนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆเลยนะคะผู้ละโล2โลจัดมาวันนี้ก็ไปส่งของเยอะนิดนึงทั้งมะขามหวานกวนทั้งน้ำพริกแกงส้มนะคะ ทุกคนค่ะกะมีส่งเสมอนะคะมะขามกวนกุนเชียงหมดแล้วต้องรอในรอบถัดไปนะคะ ผู้ใดอยากได้กุนเชียงเนาะพังกะปิทั้งพริกแกงคั่วอย่างเงี้ยก็หมดนะทุกคนถ้ามันเบิดไปแล้วเบลถ้ายังไม่ได้สั่งนะคะ รอสั่งพร้อมกันเนาะวันนี้ออกไปส่งของให้น้องอนา ไปด้วยนะ เฮาก็เอาปูที่นอกที่นอนเหมือนเดิม ราชรถของเรา ตรงข้างล่างก็เป็นลูกนอน ข้างบนที่คนที่นั่งเบลก็เอาใส่กล่อง หาเชือกหาอะไรมารัดไว้ ไปส่งของกลับมาแล้วเบลก็รีบมาเปิดร้านนะคะ เปิดร้านไว้แล้วลูกค้าบ่ทันมี เบลก็เอาตัดหญ้าซะหน่อย เพราะว่าหญ้าหน้าบ้านขึ้นหลายแฮง ทุกคน ฮกคักพุ้นน่ะ โอ้ย เอาเครื่องตัดหญ้ามา แทบจะไม่เข้าเลยทุกคน แบบจี้เข้าไปนี่บ่เข้าเลยนะ ต้องแบบว่าค่อยๆ แบบว่าจี้เข้าไป ค่อยๆ แบบจี้เข้าไป โดนหินโดนอะไรมันก็ดังอย่างเงี้ย โอ้ แบบย้านยันเด้ทุกคนค่ะ นี่แหละเบลถึงทำไมถึงเอาจอบเอาเสียมมาค่อยๆ ทำ ค่อยๆ ทำ แต่เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าบางชนิดน่ะ มันกับหญ้าอย่างเงี้ย มันถ้าไม่ใช่อันใหญ่มันก็ตัดไม่เข้าเนาะ เห็นพี่ๆ FC บอกอยากให้เบลเปิดใจลองไอ้ที่มันเป็นใหญ่ๆ ที่มันใส่น้ำ เบลอยากใส่อยู่เด้ทุกคนค่ะ แต่ว่ามันเป็นจั่งใดบุ ใบพัดมันใหญ่ เบลย้านใบมันลอยออกมา <laughs> ทุกคน กลัวว่าใบมันจะลอยออกมาเนาะ เอ็นอะไรนะ เอ็นอะไรสักอย่างที่มันเป็นเส้นเอ็นน่ะ เอามาตัดอันนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะตัดหญ้าข้างหลังบ้านเบลได้ไหม แต่ถ้าเป็นหญ้าเล็กๆ มันก็น่าจะได้อยู่นะ นี่แหละมีเท่าไหนก็ใช้เท่านั้นไปก่อน เพราะว่ากรรไกรตัดหญ้าที่พี่ FC ส่งให้เบลน่ะ อันนั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปละทุกคนค่ะ อันใดมันพอบ่เหนือบ่ากว่าแรง เฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดไปก่อนนะคะ ถ้าแบบเรามีงบมีนู่นนี่นั่นหลายอย่าง เฮาก็จั่งว่าขยับขยายกันไป เฮาก็ค่อยอยู่ค่อยไปเนาะทุกคน มันก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่เร่งรีบมากหรอก ก็หญ้าซื่อๆ นะคะ เอามีดเอาอะไรมาถากๆ ให้มันสั้นลงแค่นั้นมันก็สวยงามแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่หน้าบ้านเฮาซื่อๆ เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นหม่องปลูกผักเนาะทุกคน หน้าบ้านทางเข้าบ้านเนี่ยให้มันโล่งๆ แหน่จักหน่อยนะ มันก็สิแบบว่าดี มีต้นมงต้นไม้มาปลูก ดอกมงดอกไม้มาปลูกก็สิงามเนาะ เบลว่านี่เอาดอกไม้มาห้อยทั้งข้างนี่คือสิงามเนาะ แต่ว่าจะสู้หญ้าได้ไหม เพราะว่าหญ้านี่ขึ้นเยอะขึ้นหนัก แต่ว่าถ้าดอกไม้มาปลูกนี่สู้หญ้าบ่ได้ จั่งใดก็บ่งามนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยหน้าบ้านเบลเด็กๆ เขาก็จะเลิกโรงเรียนกันเยอะเนาะ รถโรงเรียนก็จะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเยอะมากนะคะ ส่วนรถพี่อดินก็จะเป็นรถตู้อย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งรถหกล้อ รถกระบะอย่างงี้ก็มีนะทุกคน รถตู้จั่งซี้ก็มี ถ้าเป็นรถตู้ก็จะเป็นเด็กๆ อนุบาลเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะนั่งเป็นรถตู้นะคะทุกคน เด็กน้อยเลิกเรียนก็ โอ้ย รถเยอะมากตอนช่วงเย็นๆ แบบนี้เนาะ ปัดกวาดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบลก็สิเก็บขยะ เป็นขยะที่มันปลิวมาจากไหนไม่รู้ เป็นพวกถุงขนม หรือว่าเด็กๆ กินขนมแล้วเขาก็ทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่หน้าร้านเนาะ เบลก็เลยไปเก็บให้มันเรียบร้อยนะคะ ดูแล้วมันฮกตาจั่งใดก็บ่รู้ เก็บไปเบิดสู่บ่อนสู่หม่องเลย ริมถนนตรงเขียวๆตรงทางถนนน่ะทุกคนมันก็เป็นหญ้าสูงนะเบลเอากรรไกรตัดเอาเบลไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้านะคะเป็นกรรไกรตัดหญ้าเนี่ยตัดดีดีทุกคนตัดแบบคมมากเลยแต่ว่าเราก็ต้องมีเก้าอี้นั่งแล้วก็ค่อยๆขยับตัดตัดตัดไปมันจะเป็นงานละเอียดมากถ้าแบบว่าเราเอาไว้ใช้ตัดหญ้าเนี่ยอุ้ย perfect อยู่เด้ค่ะเนี่ยกวาดถนนแล้วๆเก็บขยะเสร็จแล้วไม่พอทุกคนค่ะกวาดถนนไปเลยค่ะถือว่าพระมาบิณฑบาตนะจะได้เดินสบายเท้าเนาะทุกคนเฮาก็กวาดใบหน้าบ้านเฮาเฉพาะหน้าบ้านเราเท่านั้นเฮาบ่กวาดไปไกลเด้เฮากวาดเฉพาะหน้าบ้านเฮาก็พอหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเด้อเฮ็ดเอาเด้อค่ะเบลซ้ำนี่เบลก็โอ้ยหมอยลอยลงแล้วค่ะถ้าได้ทำก็หยุดไม่ได้อย่างนี้แหละถ้าได้เฮ็ดก็หยุดบ่ได้อีหลีค่ะทำไปทำมาก็มืดก็ค่ำเนาะทุกคนถึงเวลาอาหารเย็นเบลก็มาเฮ็ดกับข้าววันนี้ว่าจะทำข้าวคลุกกะเพราให้พี่อดินเนาะได้กะเพราไก่นี่แหละค่ะเอามาคลุกกับข้าวเนาะแล้วก็จะทำยำด้วยนะคะยำวุ้นเส้นกินกับน้องอันนาจะไม่ใส่พริกเพราะว่าอยากจะให้ลูกกินด้วยนะคะทำกับข้าวไปทำไปทำมาเอาลูกค้าเข้าทุกคนค่ะนี่แหละกำลังสิกินข้าวลูกค้าเข้าปั๊บมันมีอยู่จริงนะทุกคนเราก็ทอดลูกชิ้นให้ลูกค้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเบลก็ทำยำไปกินกับลูกนะคะกินอาหารแทบทุกวันเนาะทุกคนเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะกินอะไรดีนะคะเบลก็อยากกินยำไปจังสันแล้วเนาะไม่อยากกินข้าวเนาะก็เลยถามน้องอนนาว่ากินยำไหมลูกน้องอนายังไม่เคยกินยำหรอกแต่ว่าเบลคิดว่าน้องอนาชอบกินเปรี้ยวกินมะนาวเฉยๆยังกินได้ทุกคนกินเปรี้ยวๆนะเบลปาดมะนาวให้เอาเปลือกออกใช่ไหมแล้วก็เหลือแต่เนื้อข้างในเป็นมะนาวอันใหญ่ขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะคะที่ส่งมะนาวไร้เม็ดมาให้เบลเป็นเขาปลูกแบบออร์แกนิกเลยนะทุกคนลูกบอกไงบ่มีเม็ดเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องอนามักแห้งแบบชี้อยากกินอยากกินเบลก็เลยเอาเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆให้นะคะกินเบิดเลยทุกคนสองสมๆนะเบลก็เลยว่าวันนี้ยำเดี๋ยวเบลจะทำแบบเปรี้ยวๆหวานๆสักนิดนึงนะให้กินวุ้นเส้นใส่ลูกชิ้นน้ำจักน้อยนะใส่วุ้นเส้นหลายๆแน่นะเพราะว่าแม่อยาก ใส่เห็ดหูหนูขาวเข้าไปด้วยใส่อกไก่เข้าไปด้วยอุ้ยเลิศอยู่ด้วยค่ะทุกคนค่ะเห็ดเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ย น้ำลายแตกเลยค่ะ
จานมาสามใบแล้วก็ช้อนส้อมสามคู่
อันนี้นานาไป
อันนาไปเอาน้ำในตู้เย็นมา
ลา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 
จานสามใบแล้วลูกช้อนส้อมสามคู่นะ
อันนี้นานาไปลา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 
เอาน้ำออกมาสองขวดนะ ไปเอาแก้วมาด้วย
ไม่เอาน้ำสองคนนี้เหรอ
นะคะไปหาแก้วมา ไปกับพี่อดินนะจ้ามือกันย่างไป
มา
พี่อดินเอาว่างเลยถ้าน้องไปหาแก้วลูก
ตอนนั้นน้องจะมาปิดประตูทุก
ปิดประตูยังอีก
น้องจะมาตอนที่เจหนูจะหยิบเสร็จใช่ไหมแต่อันนา แต่ว่าอันนามันปิดประตู ที่หนูไม่พาน้องไป
เออพาไปลูก ไปพากันย่างไป นี่เอามาใส่นี่
ได้อยู่
เบิ่งแม่เองไปหาแก้วมา
อันนามา
ไปแม่นะไปเดี๋ยวนี้ หน้าที่ตัวเองทำไม่เสร็จนะ
ซุปเปอร์แมน
ไปเลยอย่ามาซุปเปอร์แมนอยู่นี่ ไปเดี๋ยวนี้
ส้มตำเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดสักอย่าง ไม่มีอะไรจะเรียก
โอ้ยหนูจะกินอันนั้นหมดไหม
กินได้กินไม่หมดก็ไม่เป็นไร
เอาไหม น้ำเย็นอีกขวดนึงแม่น้องเอามาสองขวดทำไม
แม่บอกน้องเอง ขยับไปทั้งที่ ไปขยับ มันจะเอาแม่ลงไปยิบเอาตักเอา
แป๊บนึงเราให้เปิดทีวีดูก่อน แม่เนี่ย
ไม่ยังอีก
แม่น้องเจอของเล่นมากิน
โอ้ยมา
น้องเจอของเล่นตักข้าวให้มันกิน แล้วก็น้องก็จับตูดด้วย
ลูกแม่ว่าทานแล้วแม่กินก่อน
กินเลยแม่ เดี๋ยวหนูจะรอ
ซิมเบิ้งซิมเบิ้งมันบ่เผ็ดได้อะดิ แม่ไม่ได้ใส่พริกซักอ่ะ
แต่หนู
เคยกินไหม หนูเคยกินไหมที่โรงเรียน
เคยนะ ไม่เผ็ดสักอย่าง
ยำ
ยังไม่เผ็ดเลย แต่ถ้าหนูมี ผัดกะเพราเนี่ยพูดเผ็ดเลย
เหรอ
แต่หนูทนได้แม่
ที่โมหรือเปล่า
ไม่ได้โมแม่ แม่ น้ำจิ้มไก่หนูอยากกินอ่ะ บ้านไหนบ้านไหน
มากินเองมาป่อนไหนป่อนไหนมาพี่
เอ็นบู
นี่มานั่งกินให้มันเรียบร้อยก่อนค่อยไปเล่น
บ้าน
ทำหน้าหนูแบบนี้
อร่อยอยู่นะแต่ไม่อยากกิน
มานั่งกินดีๆเลย นี่มานั่งกิน
พื้น
You'll use your copter to search for Captain Turbot by air.
โอ้ยแล้ว Let's take to the sky.
And I'll also need Everest. You'll use your snowcat and wilderness know-how to search for Captain Turbot on land.
มัน เดือด
Off the trail, Everest won't fail.
And next up, you'll need me, because I really want to help. Thanks, Liberty. You're such a good pup. But right now, I only need Sky and Everest. You and the other pups, please stand by them.
ตักเอา
I may need your skills
ตักเอาจะกินแค่ไหนก็ตักเอา
and tools. I'll be ready to ride. All right, Paw Patrol is on a
อันนี้ไม่กินใช่ไหม ยำ
ดีกินอยู่ครับ
roll.
เอาดิ เดี๋ยวมันไม่เผ็ด
แม่อันนี้
เอาไหมยำ
ไม่เดี๋ยวหนูจะตักยำเอง
ยกจานมาใส่ไป
ผมเอาแค่นี้แหละ จะกินหมดอีก
น้ำข้าวไหม
Puppy's gotta fly.
ข้าว
That's what I always say.
ไม่ทำเลย
<laughs>
เยอะ
Isn't flying the best? And we're almost to the forest.
ที่ไหน ไหน
Ready? Nope. I was born ready. Way to make an entrance, Liberty. Thanks.
น้ำไส้กรอกไหม
How can I help, Ryder? Your scooter is narrow enough to go around those trees, so I need you to drive through the forest and find Captain Turbot fast.
โอเค จะ กรอกอะไร จะกรอกอันนี้เหรอ จะ กรอกอันนี้เหรอ
You got it! Left, right, left!
เขาลูกยังจะเบิ้งข่อยเปิดให้เบิ้งกับ เบิ้งอย่างเดียว
Weaving around these trees is like weaving through traffic in Adventure City. Left, right, deer,
ใช้ส้อมอย่าเอามือตะกวัดแบบนั้น
chipmunk. Okay, maybe a little different than Adventure City.
พี่ อดิน
ครับ
Whew, close call.
Not as close as this cliff. Am I glad to see you, Liberty?
จับบ่
Captain Turbot, are you okay?
อ่ะ
กินเส้นเถอะ
This fall's not exactly buoyant, but
เอาข้าวไหม
อัน ที่
the metal it's made of is miraculously light.
Can you try to roll it off you?
อะไร
I could, but I'm concerned it'll careen off the
แม่
เส้นนั่นแหละ
cliff.
Roll it toward me. I'll catch it.
Get ready for a rolling radar.
มาที่ไหน
Fantastic! And now I'm finally free and feeling fine.
ไม่ชอบแล้วนั่นน่ะ แม่ถือว่าหมา
Hey, pups. Mysterious barking dogs have caused two missions. So, what does Ryder do next?
Ryder tells us which pup he needs and what they're going to do.
Okay, To rescue Mr. Postman, I'll need Marshall. You'll use your fire truck ladder to help him down from the tree.
I'm fired up.
<laughs> That's so catchy. Did you just make that up? <laughs> And Sky, I'll need you to use your copter to airlift Mayor Goodway and Chickaletta safely
คุณหมอมาตรวจฟันนะวันนี้
ใช่
to the ground.
คุณหมอว่ายังไง
Let's take to the sky.
ดีหรือไม่ดี
Okay, I think the Paw Patrol is ready to go.
แต่วันนี้ได้เรียน สีน้ำมัน
อ้าว
แต่สีน้ำยังไม่ได้เรียนเลย
แล้วเอาสีน้ำไปไหน
แต่ใจดูหนู
มันจะไม่หายเหรอ
ไม่หาย
เพื่อนเขาเอาไว้เหรอ เอาน้ำกินข้าวเด้
เอามา ทางนี้
ย่างเพื่อนอยู่หันแล้ว
เชิญหนูเอาของเล่นมา
กินข้าวก่อน
ของเล่น
กินข้าวด้วย กินเส้นด้วยเร็วๆ
Kitties love yarn balls, so Chase, launch them away from the cafe. Got it! Ball launcher!
กินอันนี้ก็มีแต่เบิ่งโอ้ ปิดไว้ดีไหม
Pretty kitties want to play?
หมู
Hey, come back here, you ungrateful dogs! I mean kitties!
Rocky, adjust that remote control so it won't make dog sounds.
ต่อ
Sure thing.
ต่อ
Kitties? Kitties!
You
Kitty dogs sound like kitty birds.
Hey, I think we can controlling harness again. Harness.
Got it! Thanks so much, Sky!
Here you go, Mr. Porter. The cafe is cat, dog, bird free.
แม่กินเส้นเจกินเส้นอะไรหนู แม่หนูได้ กระเป๋า
We need a ditch fast.
อันนี้เหรอ
Dig it.
แล้วกินสีเดี๋ยวกระเป๋า
กินข้าว
กระเป๋ามันเนี่ยกระเป๋าเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวกระเป๋า แม่ หนูอิ่มแล้ว
Scott, get Yumi back to the farm.
กินอะไรอีก
Everyone else,
หนูอิ่มแล้ว
กินทำมันเบิดน่ะ
หนูอิ่มแล้ว
ขนมไม่ให้กินแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวหนูเอาจานไปเก็บก่อน
ขนมหลาย
Thanks for the lift, Sky.
ยำถาดใหญ่มากทุกคนค่ะเบลก็คิดว่าน้องอนาจะกินด้วยพี่อดินจะกินด้วยเบลก็เลยเฮ็ดหลายในจักหน่อยนะทุกคนค่ะพี่ลูกบ่กินค่ะกินผู้เดียวเบิดถาดบางไงขี้ <laughs> เบลกินได้ไงวะไม่รู้เหมือนกันนะกินไปแล้วทุกคนค่ะกินแล้วเราก็มาออกกำลังเนาะตอนแรกก็ว่าจะไปอาบน้ำนอนนั่นแหละทุกคนเห็นมุมนี้นะแบบ ว่าจะทำหลายวันแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าอย่างนี้อย่างนั้นบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยเอาจัดเลยนะคะเบลก็แค่เอาทุกอย่างมาวางให้มันเป็นระเบียบแล้วก็จัดสรรแบบว่าอันไหนที่แบบว่ามันใช้งานคู่กันอย่างเงี้ยมันก็จะต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมอย่างพวกเขาเรียกอะไรเลื่อยเครื่องตัดหญ้านี่เบลก็จะไปห้อยไว้แต่ถ้าอันไหนมันห้อยไม่ได้เบลก็จะใส่กล่องไว้แบบนี้พวกกล่องพวกอะไรเบลก็ไม่ได้ไปซื้อมาใหม่หรือจัดใหม่ทั้งหมดนะทุกคนก็เป็นอันเดิมที่มันอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละเบลก็ยังใช้ได้อยู่ก็เอามาใส่คือเก่านะคะนั่นแหละเบลก็สิเก็บออกอันใดที่มันบ่เป็นตาใส่เฮาก็เอาออกเลยแต่ว่าอันไหนที่มันยังใช้ได้อยู่เราก็ใช้ไปนะคะตะกงตะกร้ามันก็หลายเด้ทุกคนมันบ่แม่นน้อยๆเด้มันก็หลายอยู่นะแต่วันอันพังก็มีอันไม่พังก็มีเฮาก็เก็บมาใส่คือเก่านะคะนั่นแหละเบลก็แยกไว้ตำปงตำปูแล้วก็จะมีพวกท่อ PVC ข้อต่อข้องออะไรของเบลเนี่ยอุปกรณ์การสร้างเบลนี่หลายค่ะทุกคนค่ะนะเบลไม่ได้ซื้อเองมันก็อยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ รุ่นตาเบลนั่นแหละบางอย่างก็มีลูกหลาน คนนู้นคนนี้ยืมไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันที่ยังมีอยู่มันก็โอ้ยเขาก็ใส่ได้อยู่นะคะเราอาจจะไม่ได้ใช้เป็นซะทั้งหมดแต่ว่าเราเองก็ได้หยิบจับใช้อยู่ตลอดเวลาที่เบลทำเกี่ยวกับซ่อมบ้านอย่างเงี้ยทำท่อน้ำท่อมันได้เบิดแล้วเบลก็ซื้อเพิ่มเติมหลายๆอย่างนะพวกข้อต่อข้องอเนี่ยเบลบ่ได้ถิ่มจักอันเด้ทุกคนเบลก็เก็บไว้คือเก่านะเช็ดออกทำความสะอาดมันก็ดูดีอยู่เด้เบลก็จัดสรรเป็นมุมเป็นอะไรไปนะคะมุมช่างก็อยู่ตรงนี้เลยมุมช่าง แล้วก็มุมโซนครัวของเราก็อยู่มุมนี้นะคะทุกคนเห็นอันสีขาวอันเล็กๆที่มันอยู่ข้างล่างไหมอันนี้เป็นเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะคะที่สั่งเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติเบลกะว่าจะทำเองแล้วแหละทุกคนเบลเข้าไปเบิ้งแล้วเขาเฮ็ด ดูแบบทำง่ายเบลก็ปึ๊บปึ๊บปั๊บพอไปเจอหน้างานจริงๆทุกคนเอ้า มันไปยังไงอ่ะมันไปทางไหน เบลนึกบ่ออกเลยว่ามันต้องไปทางใดทีเนี้ยเบลก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้ช่างอ่ะมาดูให้แล้วกันเนาะทุกคนอ่ะมันเกินกำลังเข้าไปเฮาเฮ็ดบ่เป็นมันย้านมันพังนะเบลก็กลัวว่ามันจะพังเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวให้ช่างมาเบิ่งให้กันแล้วกันนะคะแล้วก็เราก็เป็นลูกมือช่างแล้วกันไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยให้ช่างเป็นผู้มาต่อให้แล้วกันเนาะเบลก็ไม่กล้าทำทุกคนตอนแรกว่าจะแกะออกแล้วก็แบบดูว่ามันจะทำยังไงแต่ว่าไม่กล้าแกะเลยกลัวว่ามันจะพังอะนะเบลก็เลยบ่กล้าจับเลยนะคะเดี๋ยวเฮาไปหา ช่างมาเฮ็ดแล้วก็แล้วกันนะคะเบลก็จะเก็บทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะทุกคนให้มันเป็นสัดเป็นส่วนให้มันสวยงามเนาะมันจะได้ดูแบบว่าร่มรื่นนะถ้าเราจัดบ้านทำความสะอาดน่ะมันน่าอยู่นะทุกคนมันอยู่แล้วสบายใจเฮาจัดแล้วเฮาก็มีความสุขเนาะยิ่งเบลเห็นเวลาที่บ้านมันสะอาดสะอ้านทุกอย่างมันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันแบบ นอนหลับมันอยู่แบบชื่นใจมองไปทางไหนมันก็สะอาดสะอ้านตามันบ่รกนะทุกคนนะมันแบบอุ้ยหาของก็ง่ายเนาะทำอะไรก็สะอาดไปหมดถ่ายคลิปก็สวยอย่างเงี้ยมันเป็นนะทุกคนเวลาเราหันกล้องไปมุมไหนบางมุมมันรกเราก็ไม่กล้าถ่ายใช่ไหมแต่ถ้าเราจับให้มันอยู่คงที่ตลอดมันสวยอยู่ตลอดอาจจะมีรกบ้างนะคะเดี๋ยวบอลแบบเอาไว้ก่อนนะสิมันก็มีรกบ้างแต่ถ้าเรายังขยันเก็บอยู่เสมอถ่ายมุมไหนมันก็จะดูดีดูสวยงามทุกวันเนี้ยเบลชอบห้องครัวเบลมากเบลจะต่อออกไปข้างนอกอีกนะทุกคนเฮ็ดเป็นครัวฟืนของเบลนั่นแหละข้างนอกกับสิเฮ็ดอีกนะคะเดี๋ยวเบลก็จะจัดไปเรื่อยๆนะทุกคนให้มันดูแบบว่างามนะให้มันงามนั่นแหละให้มันงามถึกใจเฮาไม่ได้ถึกใจคนอื่นแบบแต่เก็บบ้านตามใจผู้อยู่นะคะ ทุกวันนี้พี่อดินกับน้องอนาก็มาล้างมือง่ายนะทุกคนกับย่างเข้ามาในครัวแล้วก็เอาเก้าอี้มาน้องอนาเนี่ยจะได้เอาเก้าอี้มายืนสักนิดนึงเนาะพี่อดินก็จะได้ยืนบนเก้าอี้คือกันเปิดน้ำล้างมือเนี่ยโอ้ยชิวๆเลยทุกแต่ก่อนนะก็จะวิ่งเข้าห้องน้ำใช่ไหมถึงจะว่าอ่ะล้างมืออะไรก็ว่ากันไปแต่ทุกวันนี้โอ้ยเบลสิเว้าหนึ่งสู่ฟังทุกคนค่ะลูกบ้านอื่นเนาะเบลกำลังคุยกับเพื่อนอยู่เนาะเพื่อนเบลบอกว่าลูกบ้านอื่นเขาตีกันแย่งแท็บเล็ตแย่งโทรศัพท์แย่งของเล่นแต่ลูกบ้านเบลอะตีกันแย่งล้างจานบ้า วันนั้นอ่ะเบลบอกล้างจานนะเบลก็อยากให้อนนาล้างจานพี่ดินก็หนูก็อยากล้างด้วยนั่นก็แย่งกันนี่จะล้างนั่นจะล้างสรุปแย่งกันไปแย่งกันมา ก็ถ้วยก็วางอยู่เหมือนเดิมสรุปเบลก็ได้ไปล้างเหมือนเดิมวันต่อมาเพื่อนเบลถามว่าทำไมไม่ใช้ลูกให้ไปล้างจานล่ะอู้ไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวเบลไปล้างเองเดี๋ยวมันไม่เสร็จเมื่อไหร่จะได้นอนก็ไม่รู้ถ้าคนนึงไปล้างแล้วอีกคนนึงก็อยากล้างเหมือนกันบ้าจะน่าเลือดคักเลี้ยงลูกจังได้มาดีคักแท้เพื่อนเบลบอกอย่างนี้แหละทุกคนเลี้ยงลูกยังไงทำไมถึงแบบว่าทำให้ลูกเป็นขยันบ่ลูกคือกันค่ะทุกคนขามันเป็นเอาเองมันแย่งกันแต่บอกว่า คนนึงไปปัดที่นอนก็ได้ อีกคนนึงไปล้างจาน ไม่ หนูปัดที่นอนไม่เป็น ไม่ หนูล้างจานไม่เป็น แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันสองคนทำเป็นทั้งคู่ อู้ มีแต่ผู้ปองๆ มีแต่ผู้แบบว่าโชว์พาวมาก แต่ว่าพอไปทำคนเดียวเฮ็ดบ่ได้ค่ะ โอ้ย ข้อยละเมื่อย ทุกวันเนี้ยอย่ามาบอกว่าชีวิตเบลน่ะเหงาเด้อ เบลบ่เคยเหงาจักเทื่อ ตั้งแต่เบลมีสองคนนี้เข้ามาในชีวิตทุกคนค่ะ บ่เคยได้หยุดพัก บ่เคยได้นั่งนอกจากนอนหลับทุกคน แต่มันก็เป็นความสนุกแบบวุ่นวายวุ่นวายเนาะทุกคน พอประสบการณ์ชีวิตเราสอนให้เราแกร่งขึ้น นู่นนี่นั่นขึ้น ลูกเขาก็เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ภายใน 10 ปี 11 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความคิดเป็นของตัวเอง ความส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็อยากอยู่กับเพื่อนกับอะไรมากกว่า ช่วงเวลาเล็กเราก็เก็บรายละเอียดให้มันดี สั่งสอนเขาให้มันดีไปในทางที่ดี แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เก็บบ้านถึง 5 ทุ่มเลย นอนก็ประมาณเที่ยงคืนเกือบตี 1 แล้วล่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ โอ้ย แฮงเจ็บแฮงมัน ยามมื้อเช้าบ่อยากตื่นบัดทีนี้ <laughs> แต่ก็ตื่นเหมือนเดิม เพราะว่าลูกเบลก็จะต้องไปโรงเรียนเนาะ วันนี้เบลก็เก็บเสร็จเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำอาบท่านะคะทุกคน เป่าพัดลมไปพร้อมเด้ บ่เปิดพัดลมบ่ได้ โอ้ ใจเบลสิขาด ฮ้อนคักทุกคน พอเก็บออกมาแล้วก็เหลือข้างนอกนะทุกคน เหลือข้างนอกที่เบลยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวเบลก็จะเก็บให้มันเรียบร้อยอยู่ดอกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยมากๆ เลย ปิดโรงปิดร้านอะไรเรียบร้อยเนาะ ก็ได้บ่ฮอดค่าแรงขั้นต่ำดอกมื้อนี้นะคะ เพราะว่าเปิดร้านช้า เปิดร้านเกือบบ่าย 2 เลย เพราะว่าเราไปส่งของด้วยเนาะ อาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อย เบลก็ทาคงทาครีมเข้านอน เด็กๆ หลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลับไปแต่ 4 ทุ่มพุ้นละ เบลก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเบลไปตะพึดตะพือล่ะค่ะทุกคนค่ะ ตามภาษาเนาะ ก็ชอบทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแหละทุกคน หยุดเบลบ่ได้ดอก เพราะว่าถ้าเบลได้เก็บได้เมี้ยนน่ะมันเซาบ่ได้นะคะ พอเห็นมันสะอาดแล้วก็นอนหลับฝันดีเด้อบัดทีนี้ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ